สวัสดีค่ะ YouTube ตอนนี้จันมาก็เมื่อกี้ออก Facebook มานะ ก็ยังไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาแต่ว่าถ้ามีเวลาจันมาก็จะแต่งหน้าเพราะว่ามันจะเข้างานแล้วจันมาจะไปทำงานก่อนนะคะ ไปทำงานก่อน โอเค เหลือเวลาอีก10 นาทีจันมาก็จะได้อัด YouTube ไปเพราะว่าไม่ได้เจอหน้าสาว YouTube <laughs> เพื่อนเพื่อน YouTube พูดผิดพูดถูก นะ นั่นแหละ รถจันมานี้ดีอย่างหนึ่งถ้ามันจะชนอะไรเนี่ยเขาจะวัดระยะเวลาให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องตกใจนะคะท่านจ๋า เข้าไปค่ะ ไปทำงาน ก็ที่ทำงานจันมาก็อยู่หลังบ้านนี่แหละ หลังบ้านหรือหน้าบ้านวะเนี่ย น่าจะหน้าบ้านเนาะเออน่าจะหน้าบ้าน <laughs> ขับรถไป5 นาที ก็ได้แล้ว นะคะ ก็คือ ว่า ทำจิตใจ ให้กำลังใจกันเนาะให้สบายสบายทำสบายสบาย stay away people stay away people ก็คือว่า ให้ออกห่างจากคนที่เราไม่รู้จักเนาะ จากคนที่เราไม่รู้จักแล้วก็ ฟัง พระฟังธรรมอะไรไปเด้อพี่น้องให้มันจิตใจสบายๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปถึงไม่มีโควิดก็จะมีอะไรอย่างอื่นอีกนั่นแหละพี่น้องจ๋า ก็มีอะไรอย่างอื่นเข้ามานั่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกก็ย่อมเปลี่ยนแปลงไปตลอด ไปตลอดเลยทุกวันนี้ ไปตลอดเลยแต่ว่ามันก็เราก็ต้องเดินต่อไปเนาะ เดินต่อไปชีวิตเรา ยังไม่ตายก็เดินต่อไป นั่นแหละค่ะ สถานการณ์ตอนนี้เหรอ ที่ US ที่บ้านจันมานี่เหรอพิซซ่าร้านพิซซ่ายังไม่ปิด ร้านพิซซ่ายังไม่ปิด ที่จะมีแนวโน้มแนวโน้ม แนวโน้มจะปิดก็คือ ร้านที่ช้อปปิ้ง นะคะ แนวโน้มจะปิดก็คือช้อปปิ้งแต่อาหารการกินเนี่ยไม่ปิด พี่น้อง แต่อาหารการกินเนี่ยยังไม่ปิดเลยตอนนี้แต่มันก็จะหมดไปเรื่อยๆ นะคะหมดไปเรื่อยๆอย่างพิซซ่าเนี่ย ก็จะเกี่ยวกับกล่องไม่มีใส่ <laughs> กล่องไม่มีใส่เพราะมาซื้อทุกวันทุกวันทุกวันใช่ไหมกล่องก็ไม่มีจะใส่ แล้วร้านพิซซ่าก็ไม่ใช่ร้านเราร้านเดียว นั่นน่ะ ไม่ใช่ร้านเราร้านเดียวพี่น้อง ก็เลยมันมีผลกระทบเยอะแยะเลยตอนนี้น่ะ ส่วน ไอ้ก่อสร้างนะ ก็หยุดก่อสร้างกันหยุดก่อสร้าง แล้วบ้านแถวๆนี้ก็ มีรถจันมาคันเดียว <laughs> มีรถจันมาคันเดียวที่วิ่งนอกนั้นจอดหมดเลย นอกนั้นจอดหมดเลย ก็เลย เป็นอันว่า เงียบ เงียบมาก ส่วนร้านพิซซ่าเมื่อคืนก็มีคนมาซื้อช่วงเป็นพักๆนะช่วงก่อนเที่ยงแล้วก็ก่อนดินเนอร์ก่อนอาหารเย็นช่วงนั้นอะ นอกนั้นก็ เงียบเหงา จันมาเคยมีชั่วโมง38ชั่วโมงต่ออาทิตย์ นะคะ ไม่รวมกับที่นู่นนะจันทร์อังคารที่นู่นนะไม่รวมกับอีกสาขาหนึ่งที่จะมาไปทำนะไม่รวมกันนะ เหลือ27ชั่วโมง เขาหักออกนะคะหักออก เหลือ27ชั่วโมง เพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจ เจ้าของร้านด้วยเจ้าของร้านเขาปูพื้นไว้แล้วต่อคนต่อคนว่าจะได้เท่าไหร่เขาพยายามที่จะไม่ให้พนักงาน เดือดร้อนเนาะ เขาก็บอกว่า เขาทุกคนต้องเก็ตเปย์แต่ว่าเปย์น้อยเปย์มากเนาะจ่ายน้อยจ่ายมากก็อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง เนี่ยก็ถึงที่ทำงานจันมาแล้ว บอกแล้ว5นาทีเดี๋ยวจะมาก็จะอัดวิดีโอต่ออีก5นาทีเพื่อจะให้มันเป็น10นาทีจะมาชอบพูด อือฮึ จันมาชอบพูดค่ะ ไอ้โรงหมอ โรงสุนัข <laughs> โรงพยาบาลสุนัขก็จะมีจะไม่ให้คนเข้ามาในตึกนะก็จะมีกันกลางเต็นท์ ก็จะมีกันกลางเต็นท์พี่น้องมีกันกลางเต็นท์เพื่อที่จะให้คนไข้ เข้าไปอยู่ในเต็นท์ เพราะว่าในตึกจะไม่ให้มี เชื้อโรคไวรัสอันนี้ อยู่ในเต็นท์นะหมาก็มีเต็นท์หมอก็มีเต็นท์ แล้วหมอห้ามจับพนักห้ามจับคนด้วยนะห้ามจับเลยใส่ถุงมือเขายังไม่จับเลยไม่จับ patient ไม่จับคนไข้ เนี่ย โรงพยาบาลก็อยู่นี่ใกล้ๆที่จันมาอยู่เนี่ย จันมาถึงที่ทำงานแล้ว นะคะจันมาถึงที่ทำงานแล้วเนี่ย จะมาจอดรถไม่ตรงก็จะมาก็จะเลี้ยวอีกแป๊บหนึ่งรถจะมานี่มันดีมากเลยขอบคุณมากเลยนะคะ รถขาเป็นอะไรที่แบบว่ามีทั้งตาหน้าตาหลัง <laughs> มีทั้งตาหน้าตาหลัง ก็โอเค อะไรแบบนี้ ก็สนุกสนานไปนะ ชีวิตเราพลังงานบวกต่อไป เนี่ย มีแอร์ร้อนแอร์เย็นนะรถจะมาในโก้หรูมาก luxury มากๆเลย luxury มากๆเลยรถจะมา สุดยอดเลยอ่ะก็จะปรับเบาะ ให้มันร้อนๆสักหน่อย ให้มันอุ่นสักหน่อย ยังไม่มีใครมาเลย ยังไม่มีใครเปิดมาเลยจะมาก่อนหมู่เลย <laughs> จะมาก่อนเพื่อนเลยนะคะ ก็ คุยอีกสัก4 นาทีนะ4 นาที ตอนนี้ สาวจันหน้าแบบเกลี้ยงมากเลยตีนกานี่ไม่มีแล้ว มีความรู้สึกว่า หน้ามันนิ่ม หน้ามันนิ่ม หน้ามันใสอ่ะหน้ามันใส หน้ามันเกลี้ยง นั่นนะคะ ก็อัด อะไรไลฟ์สดใน Facebook เมื่อกี้นี่ก็ รีบกลับมาเลย ก็ตอนนี้ก็ มาทาง YouTube ต่อจะมาก็จะ แต่งหน้าต่อดีไหม <laughs> แต่งหน้าต่อดีไหมก็ไปแต่งข้างในดีกว่า ไปแต่งข้างใน ไปแต่งข้างใน แต่งข้างใน ไปแต่งข้างในดีกว่า ตอนนี้ก็ให้หน้ามันแบบสดชื่นไปก่อนนะ คือ จะพูดเรื่องอะไร จะพูดเรื่องโควิดเหรอ ตอนนี้ทุกคนก็ ฝรั่งเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบ หวาดระแวงมากเลยนะ หวาดระแวงแล้วเป็นอะไรที่แบบหงุดหงิดกันง่ายมากเลย คือเป็นอะไรที่แบบว่าในเมื่อเขา ใช้เงินนะ ใช้เงินทำทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้วเงินในตอนเนี้ย คุณมีเงินคุณก็ซื้อของในคุณที่คุณต้องการไม่ได้เนี่ยเขาหงุดหงิดมากๆเลย แล้วเงิน มีเงินดูนะ มีเงิน ยังไป หาหมอหมอยังออกมาตรวจข้างนอกเลยอ่ะมันก็ไม่ได้ดังใจอีก คือไอการที่เขาจะทำความเข้าใจมากๆเนี่ยมันก็ยากนะตอนนี้น่ะ วันนั้นน่ะ สามีเขาไอ้นั่น เขา fasting ใช่ไหมเป็นอะไรที่ fasting ก็คือ เขาจะไปตรวจสุขภาพน่ะ ก็คือต้องไม่ให้กินข้าวตอนกลางคืน ทั้งวันเลยแหละ เขาจะให้ อี้ของเขาเป็นน้ำไปหมดเลยเขา ก็มีสูตรที่เขาจะ ไม่กินข้าว แล้วก็มีสูตรอีกเยอะแยะของหมอเนี่ยให้เข้าไป ก็ล้างท้องล้างท้อง พอเสร็จแล้วโควิดมาโควิดมา <laughs> ก็เลยไม่ได้ไปหาหมอ แล้ว ไอ้ตัวยาที่สามี จะกินก่อนไปหาหมอนะสามีไม่กินจันมาก็เลยกิน <laughs> จันมาก็เลยกินจันมาก็เลยได้ถ่ายท้องตัวก็เลยเบาหน้าก็เลยใสแบบนี้อ่ะ <laughs> มันก็เลยแบบเป็นอะไรที่แบบว่าแฟนก็หัวเราะแทนที่ผมจะกินเนาะว่านั่นแทนที่ผมจะกินจันมาดันกินว่าจันว่า คือมันท้องมันดีมากๆเลยนะมันจูดออกเป็นน้ำเลยนะกินอะไรเข้าไปเนี่ยมันจูดออกเป็นน้ำเลยนะจันมาก็ได้มี ตัวยาที่มันทำให้ขี้ง่าย ทำให้ขี้ง่ายถ่ายคล่องแล้วก็ร่างกายเราก็เบาเบาร่างกายเราเบา ทีนี้แหละ ก็เลยจันมาก็เลยได้สูตรลับ <laughs> จันมาก็เลยได้สูตรลับเนาะมันก็ง่ายๆไม่มีอะไรหรอกแต่มันเป็นสูตรของหมอเขานะซึ่งเขาผลิตตัวนี้จำหน่ายขาย ไปอ่านดูเลยนะ ใน สารบัญสาระที่อยู่ในกล่องทั่วไปน่ะ ของครูลุง นั่นน่ะใช่เลยของครูลุงน่ะเป็น เวชภัณฑ์เรียกเวชภัณฑ์ใช่ไหม เขาเรียกอะไรอ่ะเกี่ยวกับหมอน่ะ โอเคพูดไปก็ เลื่อยเปื่อยนะเพราะว่ามันไม่มีสาระครบถ้วนเนาะ โอ้ยน้ำลายกระเด็นเข้าไปหน้าจอเดี๋ยวติดกันหมดแล้วเนี่ย <laughs> โอเค bye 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 ก็จำนาก็เอามา บอกนิดหน่อยอะไรงั้นแหละ ตอนนี้ก็มันเป็นอะไรที่แบบ มันสดชื่นสดใสนะมาแบบไม่มีสาระหรอกวันนี้แต่ว่ามาสวัสดีมา say hi say hello เพื่อนๆนั่นแหละสวัสดีค่ะไปละ